นี่จะมาอยู่กับรายการ pechza krab วันนี้จะมารีวิวของเล่น Transformer ครับ เป็น Bumblebee นะครับ วันนี้จะมาแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปเตรียมของก่อนนะครับ ตอนนี้ครับก็เตรียมของเสร็จแล้วครับ เราจะมาแกะกันเลยนะครับ ไม่ขาด แกะเสร็จแล้วครับ เราก็จะแกะไปดูกันนะครับ น่าลืมครับ มันมีตรงนี้ครับ เหนือชั้นมาก นี่ครับ แล้วก็ยังมีอีกครับ อันนี้ครับ เราก็แกะได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับ นี่จะเป็นวิธีครับ วิธีประกอบอะไรครับ แล้วก็มาแกะกันเลยขอตัดไปตอนที่ตัดไอ้พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะแกะมาได้แล้วนะครับ เราจะตัดไปตอนที่ประกอบเป็นรถเสร็จแล้วกันเลยนะครับ
พลาดทุกอย่างแล้วคุณก็ได้มีการเตรียมพร้อมแล้วเป็นอย่างดีเพื่อป้องกันการผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในการแสดงครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ทำเป็นรถแล้วครับ ประตูเปิดได้นะครับ เนี่ยครับ แต่มันจะไม่สวยครับผมจะไม่เปิดให้ดูครับ
เราโอเคครับ ส่วนที่ดีที่สุด
ก็
ชายหมายเลขสามในทีมคือลูกชายของชอนคิริ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
และเป็นอีกครั้งที่ออชคอ
ฝากกด
ได้ส่งต่อทักษะจากพ่อสู่ลูกชาย
ติดตามกันด้วยนะครับ
ธุรกิจแอร์โชว์ตอนที่เขาอายุเก้าขวบนะครับ
สวัสดีครับ